ทางฝ่ายการแพทย์นะครับ แล้วก็
ครับ
ได้มีโอกาสคุย ผ่านทางคุณหมอพรเทพ แล้วก็คุณ เป๊ปใช่ไหม
ป๊อปอ่ะ
ป๊อป
ป๊อป
นะฮะ
อืม
อ๋อ พี่ป๊อปครับท่านบอก
ก็ก็จริงๆแล้ว คือคือผมอยากจะอย่างนี้นะครับในใน เอ เอฟ ซี ใน ฟีฟ่าขณะนี้เนี่ย เอ่อ medic เอ่อปกติแต่ก่อนเราเรียกเอ่อคนคนเอ่อ stretcher bearer ใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้ในในของ เอ เอฟ ซี ฟีฟ่าเขาใช้เทอมใหม่ว่าเป็น medical team at sideline
อืม
นะครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ
ๆ
เอ่อ ambulance หรือทีมแพทย์ทางคนที่อยู่ข้างสนามเนี่ยต้องถือเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่จะต้องมีความพร้อม นะฮะความพร้อมเขาขณะนี้เนี่ยเอ่อ ambulance ที่ไปจะต้องไป standby ข้างสนามเนี่ยเอ่อใน ยู ยี่สิบสาม เนี่ยนะครับเขาจะไปถึงก่อนชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงเนี่ยเขาก็จะไป drill นะฮะไปฝึกซ้อมว่าถ้าหากว่ามี
อืม
คนหมดสตินะครับซึ่งก็หมายถึงว่ากลัวว่า sudden cardiac arrest หมายถึงหัวใจหยุดเต้น
อื
เขาจะทำยังไง
มดี
นะครับเขา
ดีมากเลยครับ ดีมากเลยครับ
เขาจะทำยังไงแล้ว
เอ่อคุณ คุณหมอครับ
ก็ ใครจะทำหน้าที่อยู่ที่ศีรษะใครจะอยู่ตรงบนปั๊มอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งผมผมกำลังจะทำจดหมายถึง
ดีครับ อันอันอัน อันนี้ อันนี้ ถ้าเกิดเป็นไปได้อยากให้ เอ่อ พี่โต้ง เอ่อ พี่โต้งบอก บอก เอา เอา เอาตรงนี้มา เอ่อ
อืม
พรีเซนต์ให้ไทยลีกดูได้เลยครับ
อืม
แล้วเราอาจจะบอกเป็นระเบียบเป็น rundown ไปก็ได้ครับว่าก่อนเกมเราควร ควรมีการทำแบบนี้นะ ให้ Match Com เช็กเลยว่า โอเค คุณ ถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์นี้รถจะเข้าทางไหน ลอง ลองซักซ้อมกันดู เพราะบางครั้งเราเห็นเป็นตัวอย่างแล้วว่า
ครับ
พอหัวแตกต้องไปแล้ว Ambulance ยังเงอะ ๆ งัก ๆ กันอยู่เลยว่า แล้วก็เสียเวลา
อืม
ครับก็มีสามเรื่องที่ที่เขาให้ความสำคัญนะอันที่หนึ่งก็คือเอ่อหมดสติโดยที่ไม่มี
ครับ
contact เขาเรียกว่าเอ่อ unconscious without contact คือหมายบอลเล่นกันที่หนึ่งแต่ว่า
น่า น่าน่ากลัวที่สุด น่ากลัวที่สุด
นั่นก็ให้เข้าสนามได้โดยไม่ต้องขออนุญาตกรรมการนะอันนี้ก็อันที่สองก็คือสงสัยว่ากระดูกสันหลังหักจะเคลื่อนย้ายยังไงหรือคอหักหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับ
อันสุดท้ายก็คือการได้รับการกระทบกระเทือนทางสมอง cerebral concussion นะครับ
ครับ ครับครับ
ก็เขาก็จะมีการฝึกทุกครั้งที่ไป มีการแข่งขันเนี่ยนะสมมติว่ามีการแข่งขันที่สนามราชบุรีเงี้ยนะฮะทีม ambulance ทีมอะไรต่างๆที่จะเป็นอยู่ข้างสนามเนี่ยต้องไปถึงก่อนแล้วก็มีการฝึกซ้อมกันนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมพยายามจะสื่อสารไปถึงสโมสรทุกสโมสรนะครับ
ครับ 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 โอ้ ดีมากเลยครับคุณหมอครับ
อืม
อันนี้ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะ มันเป็นเรื่อง เรื่องเกี่ยวกับการจัดการแข่งขันโดย โดยตรงเลยครับ
ครับอ่ะก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะฮะอันนี้ก็ผมไม่แน่ใจว่าฟุกเคยได้ยินโครงการของ เอ เอฟ ซี ที่เขาเรียกว่า sixty minutes ไหมครับ
ที่เล่น เล่น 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 หกสิบ นาที แล้วก็ถ่วงเวลาเหรอครับ?
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ออา
คือคืออย่างนี้ครับในเขาพยายามจะทำให้ฟุตบอลเนี่ยมัน performance หรือสนุกสนานมากขึ้นเขาก็มีการจับจับเวลาที่เป็น
ครับ
active foot
เวลาเล่นจริง ๆ
ฟุตบอล move
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ในยุโรปเนี่ยเขา average แล้วเนี่ยเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบแปดนาทีหมายเก้าสิบนาทีเนี่ยฟุตบอลมัน
ครับๆแอ็กทิฟ นะครับ ครับ
สิบ
ครับ
แต่ว่าในเอเชีย
สมัยนี้มันต้องหกสิบ
ไม่ถึงหกสิบไม่ถึงหกสิบนะฮะ
อ๋อครับ
เขาเขาก็เลยมี เอ เอฟ ซี เคยตั้งโครงการเขาเรียก sixty minutes ก็พยายามจะให้
ครับๆทราบ ททราบอยู่ครับ
ในในลีกของแต่ละประเทศโดยเฉลี่ยรวมกันแล้วเนี่ยให้ให้มันมี active ฟุตบอลเนี่ยมากกว่าหกสิบนาทีซึ่ง
ครับ ครับ
มันก็จะต้องไปสะท้อนถึง physical fitness ใช่ไหมฮะมี performance
ถูกครับ ถูกครับ
pressure กันตั้งแต่แดนเพราะนั้นฟุตบอลอังกฤษฟุตบอลยุโรปฟุตบอล World Cup มันถึงต้องส่งกลับผู้รักษาประตูกันบ่อยมากเลยเพราะว่ามัน press กันตั้งแต่แดนแดนคู่ต่อสู้เลยนะครับ
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
นั่นตรงนี้
ใช่
ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ถ้าหากว่าไทยลีกมีเป้าหมายเรื่องพวกนี้นะครับก็เป็นแค่ไอเดียนะฮะว่า
อันอัน อันนี้ครับ คุณ คุณหมอ มัน มันเป็นเรื่องที่ คือผมเนี่ย ผมทำงานกับโคชต่างชาตินะครับ ท มาเป็น สิบ คน ผม โคชต่างชาติเนี่ยแน่นอนเขา เขาเป็นฟุตบอล pressing อยู่แล้ว ฟุต ฟุตบอล pressing แต่พอเขาเข้ามาเนี่ย ทุกคนจะพูดเหมือนกันหมดเลย ด้วยสภาพอากาศบ้านเราอะ มัน pressing แบบต่างประเทศไม่ได้ คุณหมอเห็น
อืม
คิดว่าอะไร คือ คิดว่าการที่เราเสียน้ำไปเยอะ หรือว่า หรือว่ายังไงครับ?
ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะเป็นส่วนหนึ่งทีนี้ผมก็เคยเคยคุยกับเทรนเนอร์คุยกับคนที่เขาทำเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬานะฮะว่าเอ๊ะเราควรจะมีเขาเรียกว่า performance test ในเรื่องของ fitness เนี่ยแล้วก็เราสามารถมอนิเตอร์หรือทำให้มันเป็น standard ของเรานะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยมันก็สอดคล้องกับเรื่องของของ
ครับ
environment ด้วยเรื่องของความร้อนเรื่องของ heat เรื่องของ
ครับ ครับ
hydration การดื่มน้ำให้เพียงพออะไรต่างๆรวมทั้ง
ใช่ ๆ
nutrition ด้วยนะครับ nutrition นะครับหรือแม้แต่เรื่องของ
ครับครับ ครับ
special training ในการที่จะป้องกันการบาดเจ็บในแต่ละเช่น hamstring หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยบางครั้งเราเราอาจจะเวลา
ครับ ครับ
train อาจจะ train เหมือนกันหมดนะฮะเพราะนั้น
ครับ
ผมก็ อยู่ในวงการฟุตบอลผมก็ไปเทียบกับเรื่องของเอ่อเด็กนักเรียนนะฮะบางคนก็ต้องไป train อะไรเป็นพิเศษต่างหากใช่ไหมฮะเหมือนอย่าง
ถูกถูกครับ ก็นักบอลระดับท็อปอะฮะ อย่างพวกดิโอโก้อย่างอะไรพวกเนี้ยเขาจะมีเอ่อ personal trainer ตามเขาตามเขาเลยนะฮะเขาก็จะมี
อ่า
เพราะว่าคุณ train เฉพาะเอ่อกับกรุ๊ปไม่ได้ เพราะร่างกายคนเรามันต้องการไม่เหมือนกัน
ถูก
คน
อืม
ต้อง
หนึ่งต้องการมากกว่า
อืม
น้อยกว่า คนหนึ่งต้องการฝึกตรงนี้มากกว่า ต่างประเทศอ่ะเขาเขาไอ้พอไอ้ทุกวันนี้เราอยู่สนามบอลเรามาหนึ่งชั่วโมงก่อน
อ่า
แล้วเราก็กลับหลังหนึ่งชั่วโมงหลัง
ครับ
แต่ต่างต่างประเทศมันมาตั้งแต่กินข้าวเที่ยง
ครับ
มันตอกบัตร มันมันมา stretching มาอะไรอยู่ในคลับเฮาส์ของสโมสร ซึ่ง
ครับ
ก็คือว่าทำงาน
ไอเวลา เวลาเหมือนมันเหมือนคนทำงานแปดชั่วโมงอะพี่บี
อืม
ซึ่ง
ครับ
ซึ่งมันก็ไอเรื่องพวกนี้มันจะต้องค่อยๆค่อยๆเกิดขึ้นในในลีกบ้านเราให้ได้ มันจะต้องเป็นมืออาชีพแบบนั้นสักวันหนึ่งครับ
ครับ
อืมนะครับ
ครับก็ผมคิดว่าก็ดีนะที่คุณฟุกในฐานะที่หนึ่งอยู่กับวงการฟุตบอลมาดูทำทีมมาแล้วเพราะว่ามาเป็นในเรื่องของการจัดการเนี่ยผมว่าก็จะได้เอ่อเรียกว่าดีมากเลยครับก็ขอเอาใจช่วยครับ
อืม